สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
หนังหน้าโรง
ะ
X LINE WEBTOON วันนี้ขอนำเสนอเรื่องฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดในสยาม
ฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดในสยาม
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 ไม่ใช่มึง
ไม่ใช่เธอ
ไม่ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ใครแต่เป็นนี่ค่ะ ตัวละครเว็บตูน
อ้าว
เออ
ตัวนี้ค่ะซึ่งเป็นเว็บตูนที่เป็นผลงานของคนไทย แต่ชื่อเรื่องมันมีความแบบว่าเอ๊ะไหม
อืม
มันมีความเอ๊ะ
เอะ
ท่านขุนจะสวยได้ไง
ท่าน
เข้าใจไหมท่านขุนคนนี้คือใครทำไมถึงสวยที่สุดในสยาม วันนี้เราจะไปหาคำตอบด้วยกันค่ะ เรื่องของเรื่องต้องบอกว่านี่เป็นการย้อนยุค แต่ครั้งนี้เว็บตูนเขาแบบว่าก้าวล้ำ beyond
ว้าว
อืม
เพราะมาในรูปแบบของ LGBTQIA+ ตัดมาที่ part ปัจจุบันก่อน
อ่า
อ่าใช่
ตัวละครหลักของเราเนี่ยชื่อว่าอะไรนะ
คุณ
Prince
French
ปี
Prince
คุณพี
เออ
Prince
ให้เกียรติซูเปอร์สตาร์ด้วย
สักหน่อย
ให้เกียรติซูเปอร์สตาร์ดาวดังด้วย ก็คือตัดมาในยุคของกรุงเทพมหานครปี สองพันยี่สิบสอง เป็นยุคที่ศิวิไล
ถูกต้อง
เออ
เป็นยุคที่แบบว่าสังคมเปิดรับละมั้ง
แล้วมังจริงๆมันต้องมีคำ
เออ
วันลางบางด้วย
ว่ามังมันต้องมีคำว่ามัง
เออเปิดรับแล้วประมาณหนึ่ง
เพราะว่า
ใช
เออ
เพ่ราะว่า อ่า เปิดฉากมาเลยก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณเพรนว่าแบบ
อยู่ในรายการหนึ่ง
ในรายการในรายการเกาะกระแส
เออเกาะกระแส
feeling feeling โหนกะ
เรื่องโหนกระ เอ
เออ feeling โหนกะอะไรอย่างงี้
อ
ก็เป็นพิธีกรสาวก็ถามคำถามต่างๆ นานา รู้สึกยังไงบ้างกับการ come out ในครั้งนี
เอ้อ
เออ
คิดว่าการที่ออกมาเปิดเผยตัวเองว่าเป็นเกย์เนี่ย สังคมอะยอมรับหรือเปล่าเออ
อืม
ด้วย character ของพรินเนี่ย
เขาเป็นสาวที่มีความมั่นใจ
เนี่ยเนี่ย เออมัน
อืม
มันหน้า
นามัน
มัน
มันโหโน
โหโน
เออเดียนก็ไม่รู้หรอกนะคะ แต่คิดว่า ถ้ายอมรับก็คงเป็นเพราะดิฉันเองนะคะก็ถึง
เอ
เอ
ยอมรับ
อ
อ
พรินเนี่ยนางจะตอบคำถามแบบมันๆ
เออ
ตอบแบบไม่แคร์ใคร ก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่ fierce มีความมั่นใจสูงมาก
อืม
แล้วฉันชอบมากนะในเว็บตูนมันก็จะมีอีตรงคอมเมนต์ขึ้น
คอมเมนต์น่ะเออ
เออมีคอม
เอ
อันเนี้ยม่วน
เมนต์
อ
เออ
แต่นางก็ไม่แคร์ไง
ใช
นาง
่
อืม
ก็บอกว่าฝากถึงพวกที่ด่าเด้อ สิเอาส้นสูงไปฟาดหน้า
เอ
แรง
เออ
อ
จังเลยรับไม่ได้ค่ะชาวเน็ตท่านหนึ่ง
เออ ใช่เพราะว่าปรีนเนี่ยต้องบอกก่อนว่า background เขาเนี่ยกว่าเขาที่จะปีนป่ายขึ้นมาอยู่จุดนี้ได้อะ
มึงเป็นต้นเหรอ
พอ
อ่ะอันนี้พ่อ
นี่ พ่อไอ้พ่อแล้วมันเป็นพ่อ
อัน อันนี้พ่อในเรื่องกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็คือแบบฉันไม่แคร์อะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ก็คือแบบใช้ชีวิตสุขสบาย
อืม
มีเงินมีทองเออ
ไปไปบาร์โฮส
ก็ไปไปเที่ยวกลางคืน แล้ววันดีคืนดีปรินเขาก็ไปใช้เงินของเขานี่แหละกับผู้ชาย
เออ
ก็เมาไม้เมาไม้อู้ชีวิตดีมีความสุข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 ตึงตังภาพตัดนางตื่นขึ้นมาแล้วนางเจอผู้ชายใส่ชุดไทย
ที่ต่างว่า โรงแรมเขา setting เป็นในส่วนของย้อนยุค
เอ
ตีม
เออ
อ
ก็เมื่อคืนนี้อยู่กับบาร์โฮสอยู่ไง
ก็บาโหดไง
เออ
เออ
แล้ว
ถ่ายหนังหรือเปล่า
โรงแรมที่ไหนอ่ะเออเซ็ตเหมือนมาก
พอตื่นขึ้นมาปุ๊บใช่ปะ
เออ
ปึ๊บ
เสื้อผ้าฉันหายไปไหนเนี่ย แล้วเห็นกระเป๋าชาแนลฉันไหมฉันจะใช้โทรศัพท์
เอ
โทรศัพท์
อ
อันนี้คือนางยังคิดว่าอยู่โรงแรมอยู่
เออ
เออ
คือนางพรีนยังคิดว่าอยู่โรงแรมอยู่ชาแนล
ชาแนล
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 ชาแนลบอก
ชาแนลคือคืออย่าง
ก็คืองง
ชาแนลอีอ่ะ
ขอรับ บอกใจ
ก็คือแบบ ชาแนล คืออย่างครับบ้าว่าเข้าใจอ่า
เอ
ว้าวว่าสั้น
อ
พินก็งงเลยพินก็บอก ก็กระเป๋ากับโทรศัพท์ไงเห็นกระเป๋าฉันไหมขออภัยนายท่านเบาอหย่างเบาบ่หูความวะสั่น
เออ
เอ อจะให้พวกเบาเฮ็ดอีหยังนะขอรับวะสั่น
เออ
เออ
เออบานางก็จะบอกโอ้เดี๋ยวฉันจะไปล้างน่งล้างหน้าก่อนนั่นนู่นนี่อะไรแกแล้วนางก็ไปเห็นตัวเองใน
เออ
กระจก
โจ
กระจกนางก็ตกใจ
เฮ้ย แมนผู้ใด
ผู้ชายหยาบกร้านนี่คือใครสักพักหนึ่งพี่สาวก็ปรากฏตัวก็แบบ
เออ
งงไปอีกสักพักหนึ่งพ่อก็ปรากฏตัว นางก็งงอีกใครอีกเลยฉันชอบมากตอนที่เจอพ่อคุณวรเดช
เออ
ว้าว
เรียกชื่อเลย
เออ
เออ
คุณวรเดชพินก็ฮะฉันเหรอ
อืม
ฉันนี่นะคุณวรเดชพ่อเป็นถึงเจ้าพญาไงก็ด่าลูกก็ด่าเลยตุ๊บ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 
อืม ทำตัวยังไงมันก็เรื่องของหนูอย่ามาเจออีปะทอง
เออ
เออ
พินก็คือด่ากลับเลย เจ้าพญาอะไรคะเป็นแม่น้ำหรือไงเนี่ย
เออ
เออ
เออปัง
ทุกคนก็ช็อกหมดเลยทำไมด่าพ่อหยิกหน้าด้วยนะ
เออ
หยิกหน้าพ่อด้วยนะแบบยีอีแก่อีแก่อย่างนี้เลยนะ
เลิศ
เออ
เออเน่ เออแน่อยู่ในร่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะอะไรอย่างงี้จีกกันปะ
หนึ่งเออ
figure ก็เป๊ะปังเห็นปะนางก็ด่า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 นางก็ทำตัวแบบ pose pose แล้วก็ใส่ปะ
นางนึกว่าอยู่ในรายการสารแหน่แหละ
ใส่โจงกระเบน
เออ
สักพักหนึ่งพ่อเอาไม้ตะพดมาฟาดหน้าปึ้ง
โอ้โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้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 ยโอ้ยเจ็บคุณคุณเดชแล้วโอ้โอ้โอ้ยเจ็บ
เออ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  เฮ้ โอ้ยเจ็บตลกเลย
เออ
เออ
นะ
ขุนวรเดชเนี่ยก็เลยรับรู้ได้ว่ามันไม่ใช่ความฝันพอมันเลียวมากับการที่โดนฟาดครั้งนี้ก็คือเจ็บ
อืม
และก็เปิดเรื่องมาแบบนี้แกดูโปสเตอร์สวยมาก
เออแล้วดูดูนี่ดิ
มีความ ธง แอล จีบี
แอล จี บีที
ทีคิวพลัสนะรองเท้า
นะพร้อมเดิน
ลาบูตองลาบู
เท้าพื้นแดง
ที่ฉันใฝ่ฝัน
ตอง
ตึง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 ลาบูตองลาบูตองลาบูตอง
ตองลาบูตองลาบูตอง
มือ
ลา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 บูตองก็ต้องให้เต็มเริ่มไหมคะเริ่มไหมคะเริ่มไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ คือด้วยความที่พรินเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่แบบมีความเสรีนิยมอ่ะ
เออ
ถูกต้อง
แกเขามาอยู่ในร่างของขุนวรเดชเนี่ยซึ่ง
ใช่
background ของขุนวรเดชเนี่ยก็น่าสงสารมากเพราะว่าเป็น แอล จี บี ที คิว
เหมือนกัน
ในยุคนั้นอ่ะ
ใช
ร้อยเจ็ดสิบปีที่แล้ว
่
ใช่แล้วเป็นท่านขุนที่เป็น แอล จี บี ที คิว เขาจะฟิลปะ
มันมีที่ไหนล่ะเรื่องที่มันเผยแพร่
ใช่
เออ
แบบนี้
แล้วทีนี้ดันโดนจับได้ขุนวรเดชทนไม่ไหวก็เลยเก กินยาฆ่าตัวตาย เราไม่รู้ว่าเขาตายจริงหรือเปล่า แต่เขาฟื้นขึ้นมาในรูปแบบของ Prince
ใช่
ซึ่งพรินนี่แหละจะมาช่วยไขปริศนาครั้งนี้เอง เพราะว่าพรินได้ไปเจอจดหมาย ซึ่งในจดหมายนั้นไม่ระบุนามว่าเป็นใคร พรินก็เลยเริ่มออกเดินทางพร้อมกับบ่าว ระหว่างที่นอนคิดอยู่นั้นนางก็เอาแตงกวามา
ตามสเต็ปสปาหน้าหน่อย
บำรุงหน้า
สปาหน้าหน่อย
เลิศ
เออ
เลิศเนาะ
แล้วบ่าวก็ถามว่าให้ไปด้วยนะเข้าใจแต่เอาแตงกวามาโปะหน้าทำไมแล้ว
มีความขำๆดีเนาะมีความน่ารัก
เออ บ่าวก็ถามอะไรอย่างงี้ แล้วนางก็เดินทางไปแล้วก็แอบหนีบ่าว ไปพบเจอกับเด็กน้อยผู้หนึ่ง ซึ่งเด็กน้อยผู้นี้ก็คือปากแจ๋วมากกำลังไปตบตีกับชาวบ้านเลย
เออ
พรินเนี่ยเขาก็จะไปจัดการอีเด็กนี่แหละ แต่เขาก็เห็นว่าอุ๊ยแต่งตัวดีเอาจัดการเลเวลสองแล้วกัน
อืม
ก็จัดการเบาๆก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออนางก็แบบว่าไปช่วยพูดช่วยนั่นช่วยนี่อะไรอย่างเงี้ย แต่เด็กน้อยก็แบบแกเป็นใครอย่ามายุ่งกับฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จนสุดท้ายแล้วก็ไปพบว่าคนที่กำลังคุยด้วยอ่ะเป็นกษัตริย์ ชื่อหลุดออกมาชื่อว่าพระชัยเชษฐ์
เออ
ว้ายตายแล้ว
ในหนังสือประวัติศาสตร์ในปัจจุบันเนี่ย
เออ
เออ
บอกว่าพระชัยเชษฐ์เนี่ยคือกษัตริย์ในยุคนั้น ในหนังสือประวัติศาสตร์นั้นได้บอกว่าพระชัยเชษฐ์เนี่ย
อืม
อ่าฮะ
เขาจะโดนปลงพระชน
อ๋อ
เออ
โดยพี่ชายของเขา
ว้า
อืม
เพราะว่าพี่ชายของเขาอ่ะมีความแบบอยากยึดอำนาจอ่ะใช่พี่ชายเป็นกบฏบ้านกบฏเมือง ก็จะเกิดเหตุการณ์สำคัญคือพี่ชายอ่ะจะมาลอบฆ่า แต่เหตุการณ์ไม่ใช่อย่างนั้น ดันเป็นโจรป่ามาลอบทำร้ายแทน ฉันต่อสู้ไม่เป็น
ไปสู้นี่เป็น
ฉันต่อสู้ไม่เป็นคือตอนนี้อยู่ด้วยกันสองคนแล้วไงคือตอนนี้คือถ้าพินไม่สู้ก็ต้องโดนประหารเจ็ดชั่วโคตร
ไปไปสู้ สองคนละ
พินก็ทำอะไรไม่ถูก เห็นไม้สอยมะม่วงอยู่ข้างๆ ด้วยความที่ตอนอยู่โลกปัจจุบันเคยเป็นดรัมเมเยอร์มาหกปีซ้อน
เออดาวดำ
นางก็เลยเอาไม้สอยมะม่วงอ่ะ
นี่โหโหนี่เป็นไม้สอยมะม่วงทำไมเร็วจัง
แล้วอีโจรป่าก็ฉันไม่เคยเห็นศิลปะการต่อสู้แบบนี้มาก่อน อีโจรป่างง
งง
เออ
ก็เลยแพ้ให้กับไม้สอยมะม่วง แพ้ให้ก่อนแต่อีโจรป่ามันก็แบบว่าฮึดขึ้นมาสู้
แต่
ฉันจะไม่เสียเวลากับเธออีกแล้ว ฉันจะฆ่าก่อน ฆ่าพรินก่อนเลยกำลังจะฆ่าพรินปุ๊บ มีชายปริศนาเข้ามาช่วย ปรินเนี่ยเห็นจากข้างหลังรู้เลยว่าคนนี้คือเนื้อคู่ คนนี้ก็คือพี่ชายที่อยู่ในหนังสือประวัติศาสตร์ที่เราอ่านกันนะคะว่าเขาจะเป็นกบฏแต่เขามาช่วย
เฮ้ย
อ๋อ
เขาไม่ได้เป็นกบฏเขามาช่วย แล้วพรินเนี่ยก็เลยรู้สึกเลยว่าอบอุ่นโรแมนติกเหลือเกิน คลับคลายคลับคาว่าจะเป็นเจ้าของลายนิ้วมืออันนั้น นั่นแหละ นี่คือตัวละครตัวแรกที่เราสงสัยว่า หรือนี่จะ
ใช่เธอหรือเปล่า
คือคนที่เป็นคู่รักของขุนวรเดช
อืม
ที่ทำให้ขุนวรเดช ฆ่าตัวตาย
ถึงแก่ตาย
ใช่
ใช่ จะใช่คนนี้หรือเปล่าคุณผู้ชม แต่เท่าที่รู้ได้อะคือความสวยของขุนวรเดชอะมันจะไม่หยุดแค่นี้หรอก
อุ้ย
มันไม่หยุดเธอ
เพราะชื่อเรื่องมันคืออะไร
สวยที่สุดในสยาม
สวยที่สุดในสยาม
อืม
อ่ะ
มันจะต้องมีผู้ชายที่เข้ามาเกี่ยวพันกับขุนวรเดชอีกเยอะ
เขาต้องฮอตมากเข้าใจปะฉันจะบอกว่าฉันอ่านถึงตอนแบบ ที่มันล่าสุดอะฟินแบบ
ยังไงกับพี่ชายเนี่ยเหรอเขาเขาเขาได้กันยัง เออ
ไปอ่านค่ะ
เออ
สะพายยิ่งกว่าค่ะพูดแค่นี้แหละอันนี้พูดเลยเพราะนี่ก็ตกใจเหมือนกันตอนอ่านอะถ้าอ่านถึงตอนนั้นปุ๊บมันก็จะอุ้ยคิมิโนโตะโกจินะอาจินะกะกิงมาเซอร์ไพรส์
แต่เรื่องมันก็ยังอีกเยอะ
เพราะว่าอย่าลืมนะว่าปินต้องหาใครเจ้าของจดหมายนั้น
การที่ฉันออกมาตามหาผัวก็ไม่คิดว่ามันจะวุ่นวายขนาดนี้
เออ
นางพูดเลยในนี้อะยังไงแบงค์เธอเดาเรื่องต่อว่ายังไง
คนเนี้ยไม่ได้เป็นคนขีเป็นคนเขียนจดหมาย
เออ
อาจจะเอออาจจะเป็นอีกคนหนึ่งเขียนแล้วแบบเป็น
พี่ชายอะนะ
feel แบบบอกเลิกทำให้เธอต้องกินยาฆ่าตัวตายเพราะช้ำรักอย่างเงี้ยเออ
เออสำหรับฉันอะฉันคิดว่ายายปิ่นน่ะต้องมาเพื่อแก้ไขอดีตแน่นอนฉันว่าคุณวรเดชสุดท้ายแล้วประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยนแปลง
เออ
ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้อง
ถ้าจะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้อง
จะต้องเปลี่ยน
เปลี่ยน
เปลี่ยน
เพราะว่าอะไร
เปลี่ยนไปเป็นฉันและเธอจะเทียมกัน
แม่คริสติน่าบอก
ใช่
ได้กล่าวเอาไว้
ไว้แล้ว
สำหรับขน้อย
เสื้อว่ะ
ขน้อยเซอร์วา
ออก
เบาออกถ้าฉันแบบว่าอยากไปให้สุดนะ
เออ
ไปสุดทางนะพรินเนี่ยจะต้องขึ้นมาเป็นควีนคือตอนนี้มันมีการเมืองอยู่ข้างในมันมีการเมืองอยู่ทำไมถึงเอาเด็กขึ้นมาเป็นกษัตริย์เข้าใจปะ
นี่คือก็สงสัยฉันอยู่ว่า
อ่านหนึ่ง
เออ
ทำไมถึงทำไมถึงเอาเป็นเอาน้องขึ้นมาเป็นกษัตริย์
ทั้งที่มีพี่ชายที่แข็งแรงขนาดนี้
ใช่
ทำไมถึงเอาน้อง
หรือว่าคนละแม่
แต่พี่ชายมันกบฏไง
มันคือกษัตริย์แบบนอมิเน่
มันมีเบื้องหลังค่ะคุณผู้ชมฉันพูดเลย
ใช่ แล้วปรีเนี่ยด้วยความที่ชีเนี่ยมาในยุคที่ประชาธิปไตยก็
อะไรนะ
ถึงยังไม่ได้มีมากแต่ก็แข็งแรงอยู่ประมาณหนึ่งนะนางก็น่าจะเอาสิ่งเนี้ยเข้ามาปฏิวัติฉันว่านางต้องขึ้นมาเป็นกษัตริย์อะอยากให้ปรินเป็นกษัตริย์เลยกษัตริย์
เออ ประชา เลิศนะ
แอล จี บี ที คิว
คนแรกของ
คนแรก
เปลี่ยนประวัติศาสตร์เลย
ประวัติศาสตร์โลกพลิก
แล้วนางก็เปิดเผยเลยแล้วถ้าตอนแล้วถ้าสมมติว่าประวัติศาสตร์ไทยอะเริ่มต้นแต่ตอนนั้นใช่ปะ
เออตอนเนี้ยก็เทยครองเมือง
อุ้ย
ต่อ
ยิ่งกว่าตอนนี้
พูด
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเอาใจช่วยกับพรินด้วยนะคะ
หรือว่า
หรือว่า
เออ
จริงๆแล้วเจ้าของจดหมายอ่ะก็คือบ่าวคนนั้นแหละ
แรงนะคบกับเบาเหรอ
ไม่ติด
เขาคือคนใกล้ตัวไงคือคนใกล้ตัว
เอออันนี้ก็น่าสนใจพอด้วยชนชั้น
ใช่โดนกีดกันโดยชนชั้น
อืมมันละเรารักกันไม่ได้เออด้วยอะไรหลายอย่าง
เออมันมีแบบว่ามันมีแบบว่ากฎ
ใช
ขนบธรรมเนียมเย่อะอะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าชนชั้นเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ความรักเพศเดียวกันก็เลยต้องต้องทำให้แบบ
อืม น่าสนใจตรงนี้น่าสนใจ
ใจนะ
ฆ่าตัวตายซะ
ก็เลย ปินก็เลยมาผจญภัยที่เมือง
เมืองสยาม
เออแล้วก็แบบทำให้ตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอแต่จ่ริงๆแล้วมันแค่อยู่ใกล้ๆนี้เองเออ
นี้ ใช แค่เอื้อมอืม
แค่เพียงเอื้อม
ผู้รู้ทุกอย่าง
ฉันอยากให้มีซีรีส์ที่เอาเว็บตูนเรื่องนี้
เออ
เธอมัน
ไปทำ
ใช่คิดเหมือนกันเลย
จะสนุกเธอมันจะสนุกมันจะม่วนมันจะม่วนเนาะ
อยากให้มีซีรีส์ทำแบบนี้อ่ะ
ยังอยากเห็น Moose and Hone เหมือนมาริโอเล่นกับคิมเบอร์รี่อ่ะ
หมอยาท่า
ไอมาหมอ
เ
ฉลง
ยา
อออยากให้
เออ
feel แบบซีรีส์เป็นอย่างนั้น
งั้นก็ต้องเป็นอินสาลินละป้าเต็มคืออินสาลินค่ะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมคือเราดูอ่านเว็บตูนเรื่องนี้ไปอ่ะคือเราก็อยากให้มันเป็นซีรีส์หรือว่าอยากให้มันเป็นภาพยนตร์เหลือเกินเพราะว่ามันสนุกด้วยคือมันตลกอ่ะ
อุ้ยถ้าทำถึงคือดีมากเลยนะ
ดีมาก
ใช่แล้วภาษาที่ปรินพูดอ่ะมันเป็นภาษา
เออ
TikTok คือมันอีปะทอง
เอออย่าชี้หน้าหนู
คือมันสนุกคือมันคือแบบอ่ะแม่กาลเกตเข้าใจคือปะ
เออ
อเจ้าอ่ะ
เอออเจ้าเออ
เออ
แม่กาลเกตในเวอร์ชั่นของพรีนอ่ะเข้าใจ feel ปะซึ่งเป็นแม่กาลเกตที่อัปเดตเวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง
ถูก
แล้วด้วย เข้าใจปะใช่เป็น LGBTQ แล้วอะไรเงี้ยแล้วย้อนมาแล้วก็ใส่สโลงไปโพสอะแบบ
ถูกเป็น LGBTQA plus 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 สุดสุด
ก็สวยปะ
สุดสุด
ก็สวยสุดในสยามปะอะไรเงี้ย แต่
สุดสุด
แน่นนะ ซิกแพคอะแน่นนะเข้าใจปะหน้าก็คือแบบแน่นนะ
เออ
หน้าเป๊ะอะ
เออ และท่านผู้ชมล่ะคะ คิดว่าเรื่องราวต่อไปจะเป็นอย่างไร อยากให้มันดำเนินไปอย่างไรต่อนะคะเรื่องนี้ก็เป็นเว็บตูนแนะนำจากหนังหน้าโรง
เออ ใช่
อืมจริงอยากดู
ที่อยากให้ทุกคนได้ไปอ่านมากๆ และเป็นกำลังใจให้กับนักเขียนด้วย
ใช
ตั้งใจเขียนมาก
อืม่
ตั้งใจระบายสีมาก
ภาพสวยมาก
สวยมาก
ภาพสวยมากถอดออกมาเนี่ยทำเป็นอนิเมะได้เลย
เฮ้ยมันเอ้ยมันมันมันดีจริงมันดี
อืม
ใช่ทำเป็นแอนิเมชันได้เลย คือแบบมันสวยมากจริงๆ อยากให้ทุกคนช่วยกัน support แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับตัวละครต่างๆ ในเรื่องนี้ด้วย เพราะตัวละครมีความโดดเด่นมากและอยากรู้ว่าทิศทางของมันจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ย
ใช่
ก็ต้อง
ได้
support กันไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
เพื่อให้แบบว่านักเขียนมีกำลังใจเขียนต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดในสยามจะมา
จริง
เออ
ทุกๆวันอาทิตย์
อืม
ว้าว
ใน LINE WEBTOON เนาะเข้าไปอ่านกันได้เลยนะครับฝากหนังหน้าโรงด้วยเนาะมาดูกันว่าเดือนนี้เราจะมีเว็บตูนเรื่องอะไรมานำเสนออีกนะครับ
ใช่ อืม
อืม
ถ้าไม่อยากพลาดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ไลค์กดแชร์กด subscribe
Subscribe
และสำคัญที่สุดคือกด
ก็ดี
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊าย LINE WEBTOON